สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่านข้อความและอ่านพลังงานของคุณนะคะ แต่ก่อนอื่นแม่หมอมีของจะมาให้กับเจ้าของ <laughs> ของทุกอย่างมีเจ้าของเสมอ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อตามหาเจ้าของนะคะ ชิ้นแรกเลย ไวๆเลยนะ อันนี้ Blue Aragonite หินชนิดนี้ช่วยโดดเด่นแล้วกันเนาะ โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารจะดีมากๆ ทำให้มีสมาธิในการสื่อสาร การพูดจา การเจรจา ความสงบ เวลาพูดมีสติมากขึ้น จริงๆแล้วหินช่วยอะไร หินช่วยให้จิตของคุณมีสมาธิ ส่วนตัวคุณน่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ แต่ตรงเนี้ยการที่คุณจะมีเอ่อความโดดเด่นในเรื่องของการสื่อสารหรืออะไรร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ข้างในของคุณก็จะต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน ดังนั้นหินทุกชนิดที่มีคุณสมบัติในการเยียวยาคือแตกต่างกันออกไป มีส่วนช่วยให้คุณร้อยเปอร์เซ็นต์มากขึ้นในการทำงานนะคะ อันนี้ Blue Aragonite นะ จริงๆแม่หมออยากเก็บไว้มากเลย แต่ชิ้นนี้ไม่ใช่ของแม่หมอนะคะ แปดแปดแปด Blue Aragonite มีชิ้นเดียวนะคะ มีชิ้นเดียวแล้วก็เอ่ออีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้งามมาก พร้อมกับเอ่อ Selenite นะคะ Selenite นี่คุณสมบัติของเขาคือ คือโดดเด่นมากๆในเรื่องการล้างพลังงานลบ ล้างพลังงานลบทุกอย่างเลย บางคนถามว่าควรทำยังไงอะไรยังไง ไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่คุณวางไว้ตรงจุดต่างๆที่คุณต้องการหรือคุณสัมผัส คุณสัมผัสหินเวลาที่คุณต้องการการเยียวยา ต้องการสมาธิ เอ่อ ต้องการพลังงานบวก หรืออยากเคลียร์พลังงานลบๆ เคลียร์ความเศร้าต่างๆ เนี่ยหินเป็นเป็นนางเอกของแม่หมอเลยนะ เพราะแม่หมอสัมผัสเขามาหลายปีมากๆ แล้วก็เข้าใจว่าคุณสมบัติของเขาโดดเด่นในเรื่องนี้ แล้วก็เอ่อเซตนี้มีมีเซตเดียวนะ ก้อนใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าทุกครั้งที่แม่หมอเอามานะ เซตนี้หนึ่งสี่สี่สี่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีชิ้นเดียวตามหาเจ้าของนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง มีอย่างละชิ้น วันนี้มีอย่างละชิ้นเท่านั้นนะ อันนี้ทัวมารีน ทัวมารีนในควอสนะคะ ก็คือไหมดำหรือแก้วขนเหล็กที่เราเรียกกันนี่แหละ คุณสมบัติโดดเด่นก็คือการปกป้อง การคุ้มครองหินทุกชนิด หินทุกชนิดเขามีพลังงานของเขาที่โดดเด่น แล้วเขาจะตามหาเจ้าของของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะได้ของจากแม่หมอไม่หมอไปนะ ไม่ว่าจะชิ้นไหนนะ บอกได้เลยว่าคุณสามารถทำอะไรกับของที่คุณได้รับไปก็ได้ แล้วแต่ใจคุณเลย ไม่ต้องมีพิธีการใดๆ ไม่ต้องมีอะไรที่ไปกดดันไม่ เพราะสิ่งที่คุณได้รับไปคือพลังงานดีๆ ที่แม่หมอส่งไปให้ด้วย มันคือพลังงานบริสุทธิ์ มันคือพลังงานดีๆ และขอให้คุณได้รับของในทุกๆชิ้นที่คุณได้รับไป ตอนได้รับยิ้มแล้วเนี่ยนี่แหละคือพลังงานดีๆ และหลังจากนี้ต่อไปพลังงานดีๆจะเพิ่มพูน นั่นคือสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุด คือการต้อนรับทุกพลังงานที่คุณได้รับจากแม่หมอไปด้วยพลังงานดีๆของคุณ เพื่อเป็นพลังงานทวีนะคะ นี่ก็มีชิ้นเดียวชิ้นนี้ เก้าเก้าเก้า นะคะ โอเค มาดูพลังงานในไพ่กันละกันนะ มาดูพลังงานของไพ่ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณนะคะ จาก เอ่อ จากไพ่เลยล่ะ วันนี้ไม่มีสัญลักษณ์นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอู้ คุณได้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เก้าเหรียญแล้วก็หกไม้เท้า มีความสุขมาก ประสบความสำเร็จ มีความสุข ได้รับชัยชนะ คือการได้รับชัยชนะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่นะ มันเป็นเรื่องที่คุณเอาชนะใจตัวเองก็ได้อะ เป็นการที่แบบ คุณเอาชนะใจตัวเอง มันคือ มันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดอะ ไม่ว่าคุณจะเอาชนะใจตัวเองเรื่องอะไรก็ตาม มันคือสิ่งที่พิเศษ แล้วก็วิเศษที่สุดสำหรับคุณ ไม่หกไม้เท้าก็เกิดขึ้นอีกแล้วสองครั้งสองครา คนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณคิดอะไร ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะประสบความสำเร็จ ขอให้คุณเชื่อมั่นแบบนั้น และแม่หมอก็เชื่อได้ว่าพลังงานของคุณเป็นแบบนั้น คุณไม่ใช่คนที่จะชอบอะไรที่ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผล เขาเรียก แม่หมอจะเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบฟุกฟุกอ่ะ คุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบอะไรที่มันฟุกฟุกอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอ่ะ ที่แบบ มันอาจจะมีนะฟุกฟุกอ่ะ แต่มันไม่ยืนยง มันไม่ ไม่ยืนยาว คุณรู้ รู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จได้จากความพยายาม และมันเป็นความพยายามทุกด้าน ไม่ใช่แค่ด้านทางกายภาพ มันเกิดจากข้างในของคุณด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร โอ้โห หก หกไม้เท้า แล้วก็หกเหรียญ อืม คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมั่งคั่ง คุณจะอุดมสมบูรณ์ คุณพรั่งพร้อม ถึงเวลาของคุณแล้ว ถึงเวลาของคุณแล้วนะ รู้ไหม ถึงเวลาที่คุณ เดี๋ยวแม่หมอขอปิดไพ่ เพราะไพ่ค่อนข้างอาร์ตนะ แล้วก็เจ็ดถ้วย ถึงเวลาของคุณ ที่คุณจะได้เห็นในมุมที่ต่างออกไปจากเดิม มุมไหนล่ะที่คุณเคยเห็นแล้วอะ คุณจะเบื่อ และคุณจะค้นหามุมที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะเคยค้นหามุมที่คุณมีความปรารถนามากยิ่งขึ้น คืออะไร คือการที่สมมติคุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรมาตลอดชีวิต แล้วถึงวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณก็จะไม่ย่ำอยู่กับที่อ่ะ คุณรู้สึกว่ามุมเนี้ยคุณได้เห็นแล้ว เดี๋ยวแม่หมอขอปิดไพ่ดูไพ่ใต้สำรับก่อนนะ ไพ่ใต้สำรับเป็นเจ็ดไม้เท้า มุมที่คุณเคยเห็นแล้วคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณจึงไปไปหามุมใหม่ ไปหามุมมุมใหม่ในที่นี้คือความสำเร็จใหม่ๆ แล้วการต่อยอดของคุณ การได้ไปต่อ การได้หาสิ่งที่มันตอบโจทย์ตัวคุณที่สุดอะ แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณไม่อิ่มกับการใช้ชีวิตอะ คุณยังไม่อิ่ม เจ้าของคลิปวันนี้คุณยังไม่อิ่มกับการใช้ชีวิต คุณต้องการเติมเต็ม คุณต้องการอะไรที่มากกว่านั้น คุณต้องการสิ่งมาเติมเต็มความฝันของคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณ คุณเหมือนกำลังประกาศชัยชนะของตัวเองแล้วนะ อืม อย่างน้อยแม่หมอว่ามันก็เป็นชัยชนะในการเริ่มต้นที่ดีอ่ะ ชัยชนะขั้นแรกของคุณในการที่คุณจะไปพิชิตสิ่งอื่นๆอีกมากมายเหลือเกิน แต่ในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะไปพิชิตอะไรก็ตาม คุณมีกำลังสำคัญในจิตใจของคุณ กำลังสำคัญ กำลังของจิต กำลังของจิตดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะ เพราะไม่มีอะไรมากหรอกมนุษย์ก็มีแค่กายกับใจนี่แหละ ที่เป็น เอ่อกำลังของคุณ ที่เป็นพลังของคุณในการใช้ชีวิตนะคะ แล้ววันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะ ไพ่อยากบอกอะไร เจ็ดดาบ อ๋อ มีความลับ เจ็ดดาบมีอะไรคิดอยู่ในใจ ความลับอะไรเอ่ย สิ่งที่ไม่กล้าเปิดเผย ความรู้สึกของตัวเอง ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง อยากจะเปลี่ยนจุดนี้ อยากเปลี่ยน คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ คุณไม่กล้าเปิด คุณไม่กล้าเปิดความมั่นใจของตัวเองทั้งๆที่รู้นะ ว่าเรามั่นใจอ่ะ แต่คุณมั่นใจแค่เฉพาะตัวเองที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาคุณมีความมั่นใจแค่เฉพาะตัวเอง มั่นใจลึกๆของตัวเองคนเดียวอ่ะ แล้วพอเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันมาท้าทายคุณมากระทบคุณเนี่ย ก็เหมือนกับ เหมือนพลังหายไปเลยอ่ะ แต่ณตอนนี้ไม่ใช่อ่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ มั่นใจก็คือมั่นใจ พลังก็คือพลัง อำนาจสูงสุดคือการตัดสินใจของตัวเอง คุณอยากจะเป็นใครก็ได้ คุณอยากจะเป็นอะไรก็ได้ ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ ในแบบที่เป็นตัวของตัวเองจริงๆ และคุณกล้า แม่หมอเห็นความกล้าของคุณ คุณกล้าที่จะเผชิญหน้า คุณกล้าที่จะประกาศตัวเองกับโลกใบนี้คุณกล้าที่จะบอกว่าฉันเป็นแบบนี้แหละ ฉันคิดแบบนี้แหละ ฉันเป็นคนอย่างนี้แหละ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น พอคุณกล้าที่จะประกาศตัวเองแบบนี้ คุณได้ไปสัมผัสตัวตนข้างในอ่ะ คุณได้ไปสัมผัสสิ่งที่ล้ำค่า คุณได้ไปสัมผัส สัมผัสแบบ เออ นี่ นี่เหรอมันคือความสุข นี่เหรอมันคือพลัง นี่เหรอมันคือ power คุณกด power ของตัวเองมาตลอด แต่ตอนนี้คุณปลดแอก ตอนนี้คุณกล้าที่จะเผชิญหน้า คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง จากการที่คุณรู้สึกว่าจะมีใครดีที่สุดเท่าตัวคุณล่ะ ไม่ได้เป็นการเห็นแก่ตัวนะ จะมีจะมีใครดีที่สุดเท่ากับตัวคุณน่ะ ถ้าเกิดคุณ ถ้าเกิดขืนคุณ เอาคนอื่นมาเป็นที่ตั้งว่าคนนู้นดีกว่า คนนี้ดีกว่า มันจะเสียเวลาคุณมาก งงไหม เพื่อนๆหลายๆคนงงไหม เจ้าของคลิปไม่งง ถ้าวันนี้คุณยังงงอยู่ ไม่ใช่ว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคุณนะ แต่ช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณ แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าถ้าคุณมาฟังแม่หมอถึงตรงนี้ ช่วงเวลานี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน การปลดแอกตัวเอง การเผชิญหน้ากับความหวาดกลัว การเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็น เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการเลยอะ แต่คุณกลัวมันมาตลอดอะ คุณกลัวการที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณกลัวสังคมแบบนั้น กลัวเขาจะบอกแบบนี้ กลัวคนนู้นนินทา กลัว กลัว กลัวไปหมดเลย หลังจากนี้ต่อไปความกลัวไม่ได้ช่วยอะไรคุณ คุณกล้าเผชิญหน้ากับความกลัว เหมือน เหมือนคน คนที่มีชั่วโมงบินเยอะ ประสบการณ์เยอะ พอละ แก่งมากพอละ รู้สึกไร้สาระ รู้สึกว่าช่วงเวลามันทำให้คุณได้เข้าใจว่าเราไม่ควรไร้สาระกับสายตาคนอื่น เราไม่ควรไร้สาระกับความคิดคนอื่นเลย สิ่งที่เราควรจะใส่ใจก็คือความคิดตัวเอง สิ่งที่เราควรจะให้สาระมากที่สุดก็คือความรู้สึกของตัวเอง นั่นแหละคือการที่คุณได้ปลดแอก คือการที่คุณได้ปลดแอกกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง The Hermit คุณไม่เคยด้อยค่าตัวเองนะจริงๆแล้วอะ แต่เพียงแค่คุณปล่อยให้ความกลัวมันครอบงำเท่านั้นเอง คุณรู้ตัว ตัวเองตลอดเวลาว่าเออ คุณมีความสามารถ คุณเก่งเรื่องนี้นะ คุณทำได้นะ คุณรู้ข้างใน ข้างในของคุณอะ ข้างในใจของคุณอะ บอกคุณเสมอว่าคุณทำได้ แต่เอาเข้าจริงๆคุณก็พ่ายแพ้ต่อสายตา แต่หลังจากนี้ต่อไปคุณจะไม่พ่ายแพ้ต่อสายตาและความรู้สึกของคนอื่นอีกต่อไป เขาจะมองคุณยังไงก็ได้ แต่คุณจะมองคุณแบบนี้แหละ คุณจะเรียนรู้การใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยศรัทธาในตัวเอง ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง King of Cups คุณไม่ได้ไปด้อยค่าคนอื่น คุณไม่ให้คนอื่นด้อยค่า คุณเข้าใจคนอื่น และคุณก็เข้าใจตัวเอง ไม่มีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเลย คุณไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นมากจนเกินไป ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองมากจนเกินไป คุณ balance ทั้งสองอย่างได้ คุณรู้จุดกึ่งกลางของการใช้ชีวิตนะคะ สองดาบ คุณผ่าน เขาเรียกว่าผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมาแล้ว แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณผ่านช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ผ่านช่วงความเหนื่อย ผ่านช่วงการตัดสินใจว่าฉันจะไปต่อไหม ฉันจะทำสิ่งนี้ต่อไปไหม ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่อยากทำแล้ว แต่ข้างในมันบอกกับคุณว่าคุณหยุดไม่ได้ ข้างในมันบอกกับคุณว่าแล้วเธอจะไปทำอะไร แล้วเธอจะไปในทิศทางไหนถ้าเธอหยุดในความเป็นตัวเอง และคุณก็ได้ต่อสู้และตัดสินใจแล้วว่าคุณจะไม่หยุด เพราะไม่มีทางอื่น มันไม่มีทางอื่นที่คุณจะเผชิญหน้าแล้ว คุณไม่อยากเผชิญหน้ากับความกลัว คุณไม่อยากเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตามที่มันเกิดแบบซ้ำๆที่คุณไม่ชอบ สองเหรียญ ในตอนนี้คุณใช้ชีวิตได้มือโปรมากขึ้น <laughs> professional มากขึ้น คุณใช้ชีวิตได้แบบ balance มากขึ้น คุณเข้าใจ เข้าใจคนหลายๆคน เข้าใจสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ และนี่แหละคือสิ่งสำคัญ คุณเชื่อไหมความทุกข์เกิดจากอะไรในบางส่วน ความทุกข์เนี่ยมีปัจจัยเยอะมากๆ แต่แม่หมอจะหยิบยกความทุกข์ของคุณในวันนี้ก็คือ คุณรักอีกคนนึง แต่อีกคนนึงก็ต้องการความรักจากคุณด้วย ไม่ใช่แค่ความรัก เอ่อ ใน ใน ในเรื่องของหญิงสาว เอิ่ม ชายหญิงอะไรอย่างนี้นะ แต่มันคือความรักที่คุณจะมอบให้กับคนอื่นๆ คุณจะไม่ได้เลือกว่าคนคนนี้ฉันรักเธอมาก เหมือน เหมือนคุณมีลูกสองคนน่ะ คุณไม่ได้เลือกว่าคุณจะรักลูกคนเล็กมากกว่า เพราะลูกคนเล็กเด็กกว่า ไม่ คุณเข้าใจว่าลูกคนโตก็ต้องการ ต้องการ เพราะคุณอาจจะประสบคุณอาจจะมีประสบการณ์ตรงนั้นมาก่อนว่า คุณพ่อคุณแม่อาจจะรักไม่เท่ากัน และคุณรู้สึกโดดเดี่ยว คุณอาจจะเข้มแข็งกว่าคนอื่น จนทำให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าเออไว้วางใจ และไม่ได้ให้ความรัก หรือจะเรียกว่าไม่ได้ให้ความรักก็ไม่ใช่นะ อาจจะไม่ได้ให้ความอบอุ่น เพราะเขาอาจจะเข้าใจว่าคุณเข้มแข็ง คุณบางครั้งคุณก็เกลียดความเข้มแข็ง เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนโดดเดี่ยว แต่ในตอนนี้คุณไม่ได้คิดแบบนั้นแหละ คุณเข้าใจนะเพราะสิ่งที่คุณเจอคนอื่นก็เจอเช่นกัน เพราะคุณไม่สามารถที่จะให้ความรักกับใครได้แบบ โดยที่อีกคนนึงรู้สึกว่าได้เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ จะพูดยังไงดี จะพูดยังไงกับพลังงานในวันนี้ แม่หมอว่าคุณผ่านเรื่องที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นความรู้สึกของ อาจจะเปรียบเทียบได้กับลูกก็แล้วกันนะ ที่ถูกพ่อแม่รักไม่เท่ากันน่ะเออ ความรู้สึกเป็นเหมือนว่าเราถูกพ่อแม่รักไม่เท่ากัน ทีนี้พอเราผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว จนเรามาเป็นพ่อแม่เอง หรือมาเป็นคนที่เป็นหัวหน้า หรือคนดูแลทุกๆคน คุณเลยมาเข้าใจว่า คุณถูกมองว่าคุณไม่ได้รักเขาเท่าที่ควร แล้วทำยังไงล่ะ ในเมื่อเราก็เจอเหตุการณ์นั้น เราดันมาอยู่ในสถาน สถานะของคุณคนเป็นพ่อแม่แล้ว แล้วคนที่เป็นลูกเราใต้บังคับบัญชาเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่าเรารักไม่เท่า คุณรักไม่เท่าเทียมอ่ะ คุณเข้าใจไหมหมอไหม เนี่ยพอคุณมาเข้าใจสถานการณ์นี้มันเป็นคำตอบให้กับคุณอ่ะ มันเป็นคำตอบ มันทำให้คุณได้ปลดล็อกอดีตของคุณได้ ทำให้คุณได้ปลดล็อกพันธนาการที่ติดอยู่ในใจของคุณได้ว่าเออฉันไม่ได้ถูกรัก ฉัน ฉันเป็นไม่ใช่ลูกรักนะ พ่อแม่รักคนนั้นคนนี้ จนคุณปลดพันธนาการตรงนี้แล้วเข้าใจพ่อแม่ เข้าใจพ่อแม่ว่าเขาไม่สามารถรักใครเทียบเท่าเทียมกันได้จากช่วงเวลาเดียวกัน คุณเข้าใจเพราะคุณเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คนที่อยู่ใต้อำนาจคุณบางคนเขาไม่ได้ฉอเลาะ บางคนเขาไม่ได้พูดเล่นพูดล้อกับคุณ แต่คุณมีความรู้สึกในใจว่าคุณไม่ได้เกลียดเขา คุณก็รักเขาเหมือน เหมือน เอ่อ ผู้ใต้บังคับบัญชาส่วนอื่นๆทั่วๆไปหลายๆคน แต่เขากลับรู้สึกว่าเขาไม่ถูกรักอ่ะ เขาไม่ได้สนิทกับคุณ นี่เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจที่คุณอาจจะได้ยินมา แต่คุณก็เข้าใจว่า เออ นี่แหละคือเหตุผล นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมคนที่รู้สึกไม่ถูกรักจึงเป็นแบบนั้น เพราะความเข้มแข็ง และความเข้มแข็งถามว่าคนที่มีความเข้มแข็งแบบนี้ดูแลตัวเองได้อะไรได้เนี่ย เขาจะแสดงความอ่อนแอให้คนเห็นไหม ไม่เลย คุณก็เช่นกันนะ ที่แม่หมอพยายามที่อาจจะอธิบายให้คุณฟังเนี่ย ก็คือคุณมาเจอสถานการณ์เดียวกันกับที่คุณเคยเจอ คุณเคยรู้สึกไม่ถูกรัก แล้ววันนี้คุณกลับโดนพิพากษาว่าคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ได้รักพวกเขาเท่าเทียมกันกับคนอื่นๆอะไรแบบนี้ พอคุณเข้าใจตรงนี้ปุ๊บ มันก็เหมือนเข้าใจได้ปลด ล็อกได้ปลดพันธนาการได้ปลดปมในอดีต ระหว่างคุณกับคุณพ่อคุณแม่ หรือใครก็ตาม ได้เป็นอย่างดีเลย จริงๆคุณไปเข้าใจเหตุปัจจัยตรงนั้นนะคะ และในตอนนี้ คุณรู้สึกมั่นคงกับจิตใจมากขึ้น พอคุณปลดล็อกตรงนี้ได้ปุ๊บ คุณก็เลยไม่ได้แคร์ คุณก็เลยไม่ได้สนว่า เออ เขาจะมองเรายังไง เขาจะภูมิใจเราไหม เขาจะไม่เลย คุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด คุณก็ไม่ได้ ไม่ได้จะถามว่าสนไหม คุณไม่ได้สนจริงๆนะ อาจจะเป็นคำพูดที่ดูเย็นชานะ แต่คุณรู้สึกปล่อยวาง เออ เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณรู้สึกปล่อยวางว่า เออ ถ้าคนที่คุณรักแล้วเขาไม่ได้รักคุณตอบอะ คุณก็เข้าใจ ไม่ ไม่ได้เหตุปัจจัยที่คุณจะต้องไปตัดสิน คุณรักเขาก็คือรักเขา และส่วนคนที่ เอ่อ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้รักเขา คุณไม่ดีสำหรับเขา คุณก็ไม่ได้ไปตัดสิน คุณไปบังคับให้เขาเข้าใจคุณไม่ได้อะ คุณก็ปล่อยวาง โดยไม่ได้ ไม่ได้เอาอะไรมาแบกละ ทั้งคนที่คุณรักทั้งอะไรทุกอย่างเลย คุณไม่ได้เอาอะไรมาแบกละ นี่คือการเคลียร์ปัญหาคือชัยชนะ ชัยชนะอีกด่านหนึ่งที่คุณจะไปต่อได้ในอนาคต ทำไมเรื่อง เรื่องนี้ถึงเป็นชัยชนะ แม่หมอว่ามันเหมือนเป็นเสื้อเกราะอีกแล้ว อืม คุณเหมือนมีเสื้อเกราะ คุณเหมือนมีกำลัง คุณเหมือนมี power คุณเหมือนมี เอ่อ เขาเรียกว่าสิ่งที่เข้มแข็ง ความเข้มแข็งที่ไม่ทำให้คุณต้องมาเสียเวลากับตรงนี้ คุณจะมองว่ามัน มันไม่ใช่เส้นทาง คุณจะมองว่าคุณจะไม่เสียเวลากับเรื่องตรงนี้ เป้าหมายของคุณชัดเจนกว่านั้น เป้าหมายของคุณมีอะไรที่มากกว่านั้น มากกว่าที่จะมานั่งเสียใจว่าใครจะเข้าใจไหม มากกว่าที่จะมานั่งเสียใจว่าทำไมคนนี้ไม่เข้าใจ คนนี้ไม่เข้าใจ ไม่ละ ไม่ใช่ละ Judgment มันเหมือนเป็นการประกาศจริงๆนะ มันเหมือนเป็น เอ่อ คำพิพากษา อืม เหมือนเป็นคำพิพากษา เหมือนเป็นการประกาศ เหมือนเป็น ไม่รู้สิ แม่หมอรู้สึกว่ามันเหมือนกันได้ปลดแอก อะไรบางอย่าง การได้แก้ปมปัญหาในใจ อุ๊ แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้า เดี๋ยวขอปิดไพ่หนึ่งไม้เท้า โดย โดย ด้วยไพ่อัศวินถือถ้วย หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นนะ คุณเริ่มต้นโดยการไม่มีอะไรอะ เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ของคุณเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบไม่มีแต่ตัวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกว่า เออ ฉันจะไม่เอาอะไรพวกนี้ เหมือนเคลียร์ คุณได้เคลียร์ปมในใจ คุณได้เคลียร์ปมในอดีต คุณได้ปลดล็อกปม อย่างน้อยก็หนึ่งเรื่องแหละ แล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ของคุณด้วย สี่ถ้วย สี่ถ้วย สี่ถ้วยกับ The Moon พอเคลียร์ปมเสร็จ คุณก็เข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ สี่ถ้วยกับ The Moon เนี่ย คุณรู้สึกแบบอึดอัดอ่ะ คือในไอ้ความอึดอัดเนี่ย คุณจะปลดแอก เพราะว่า โอ้ ทำไมเขาไม่รักเนี่ย มันน่าอึดอัดไหม ทำไมคนนู้นเขาไม่รัก ทำไมเราเกิดมาไม่มีใครรักเลย ทำไมเกิดมาไม่มีคนเข้าใจเลย ใครที่เป็นแบบนี้ ใครที่คิดแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆ ไม่ว่าคุณจะเจอใครกี่คนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะไปเจอเพื่อนกลุ่มไหน หรือสังคมแบบไหน คุณก็จะรู้สึกแบบนี้ตลอด เพราะอะไร ไม่ใช่เพราะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ถูกรัก ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะการที่คุณไม่ได้รักตัวเอง มันอาจจะเป็นเพราะการที่คุณไม่ได้รักตัวเองมากพอ คุณไม่ได้สนใจตัวเองมากพอ คุณสนใจแต่คนอื่นจะรู้สึกกับคุณยังไงเท่านั้นเอง ทีนี้มันเกิดความอึดอัดขึ้น โอ๊ย ทำไมจึงเจออะไรวนลูปแบบนี้ คุณเลยปลดแอกว่าไม่ละ เราจะไปมัวเสียเวลากับชีวิตในตรงนี้ทำไมอะ เกิดมาทั้งที มันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ มันมากกว่าการที่จะมานั่งแคร์ว่าคนนู้นจะนินทาเราไหม คนนี้จะคิดกับเรายังไง ไม่เลย คุณได้ปลดแอกความรู้สึกแบบนี้ แล้วมันเป็นอะไรที่โล่งนะ แม่หมอว่ามันโล่งนะ เด็กถือเหรียญ เริ่มวางแผนชีวิตใหม่ เริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรดีๆ ให้ ให้เข้ามาหาตัวเองมากขึ้น เริ่มใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วมาดูไพ่ Oracle ไพ่ Oracle สักสามใบนะคะ ไพ่ Oracle สักสามใบ ไพ่ใบนี้วางรากฐานที่มั่นคง เออ การวางแผนจริงๆอะ ตอนนี้คุณเริ่มวางรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตตัวเองแล้วนะ เฝ้าดูและก็รอคอย ในขณะนี้ควรทำใจยอมรับ โอเค สิ่งที่ไพ่ Oracle ออกมาบอกกับคุณเพิ่มเติมนะ มุมมองที่กว้างไกลขึ้นและสูงขึ้น แม่หมอเห็นว่าคุณกำลังวางบทบาทชีวิตของตัวเองใหม่ หลังจากนี้เป็นบทบาทที่ชัดเจน ชัดเจนกับตัวเองที่สุดแหละ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แบบที่สุดเวอร์ชั่นที่แบบโอ้โห ฉันแบบพีคสุดๆ แล้วโอเคแค่นี้แหละอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แม่หมอสัมผัสได้ถึงพลังงานการเริ่มต้นที่ดีของคุณ การวางแผนการใช้ชีวิต เริ่มที่จะปลดแอกพันธนาการต่างๆ ที่มันเคลือบคุณอยู่ อะไรก็ตามที่มันเคลือบคุณอยู่ที่มันห่อหุ้มความเป็นตัวตนของคุณอยู่คุณกำลังแหวก สิ่งที่มันห่อหุ้มตรงนั้นออกให้เหลือเพียงแค่ประกายในตัวคุณแสงในตัวของคุณละ นี่แหละแม่หมอเห็นถึงความสนุก วันนี้มีอะไรที่ดีใจตรงที่ว่าแม่หมอเห็นถึงความสนุกที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณความสนุก มันคือความเบิกบาน enjoy ทุกคนต้องการสิ่งนี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตามจิตของคุณต้องการการ enjoy การเบิกบาน ในความเชื่อบางอย่างที่เราตีความหมายของศาสนาผิดไป เราจะต้องเคร่งขรึมเราจะต้องวางตัวเราจะต้องไม่สดใสเราจะต้องการสดใสการหัวเราะเป็นความบาปเป็นผิด ผิด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนาไหนมันคุณจะต้องมี enjoy คุณจะต้องมีความสุข คุณจะต้องมีความสนุก ในการใช้ชีวิตเบิกบานใจอ่ะ คือความเบิกบานมันตีความหมายได้ว่าอะไรบ้างอ่ะ เบิกบานอ่ะความเบิกบานใจความอิ่มเอมใจคุณยิ้มได้ คุณยิ้มได้คุณมีความสุขได้ในสถานการณ์รอบตัวของคุณนั่นแหละเขาเรียกความเบิกบาน และคุณใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความสุขด้วยความเบิกบานก็คือด้วยความสนุกนี่แหละ อย่ารังเกียจความสนุกบางคนรังเกียจความสนุกไม่ใช่ว่าความสนุกมันเกิดจากของมึนเมาไม่ใช่ว่าความสนุกมันเกิดจากงานปาร์ตี้ไม่ใช่ความสนุกเกิดจากอะไรแบบนั้น เข้าใจความสนุกใหม่ ความสนุกเกิดจากการได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้นี่แหละเขาเรียกความสนุกที่มัน ถาวรที่สุดแล้วล่ะ คุณไปปาร์ตี้คุณไป hang out คุณไปอะไรก็ได้มันก็แค่ชั่วคราวแม่หมอไม่ได้ห้าม แต่ขอให้คุณหันมาหาความสุขในใจความสนุกในใจความเบิกบานในใจที่มันเป็นรากฐานที่มั่นคงจริงๆของคุณให้ได้คุณต้องเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติใหม่ๆว่าการที่มีจิตเบิกบานใจเบิกบานน่ะมันเกิดได้จากอะไรมันเกิดได้จาก การที่คุณมองตัวเองแบบไหน นี่คือนี่คือ keyword สำหรับวันนี้ ความเบิกบานใจของคุณเกิดจากการที่คุณมองตัวเองแบบไหนถ้าคุณมองตัวเองแบบด้อยค่ารับรองได้เลยไม่มีความสุขหรอกถ้าคุณมองตัวเองว่าคนอื่นจะสามารถมีความสุขส่งความสุขให้คุณได้หาความสุขคุณต้องการความสุขจากคนอื่นอยู่เสมอๆนั่นก็ไม่ใช่ความสุขไม่ใช่ความเบิกบานที่แท้จริง แน่นอน ดังนั้นจงจำเอาไว้ว่าความเบิกบานใจมันเกิดจากการที่คุณมองตัวเองแบบไหน คุณจะมองตัวเองแบบมีความสุขหรือเปล่าแบบเออฉันฉันได้มีเสรีนะฉันได้ทำอะไรก็ได้นะ มันคือความสุขจริงๆคุณลองเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งที่เป็นไดอารี่ของคุณจริงๆอ่ะ คุณจะเห็นถึงความสุขที่ก่อตัวเล็กๆไม่ว่าจะเป็นไดอารี่นั้นจะทำให้คุณเสียน้ำตาตอนเขียนขนาดไหน แต่แม่หมอเชื่อได้ว่ามันคือการสร้างความสุขในใจของคุณ คุณกำลังเขียนบทบาทชีวิตของตัวคุณอย่าลืมเขียนด้วยว่าคุณปรารถนาอะไรในชีวิต และเขียนลงเป็นลายลักษณ์อักษรและปฏิบัติ ทำ action ไม่มีใครที่จะมาหยิบยื่นสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับเรา เราเท่านั้นที่จะไขว่คว้าสิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับตัวเราเองนะคะ วันนี้คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับคุณนะคะ เติบโตไปด้วยกันกับช่องแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ